ท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครับผมจะมาเล่นเกมอันนี้ครับ
ใครมันได้ให้ได้คนเดียว
เกมต่อสู้ B O O O B อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราจะเข้าแล้วนะผมเข้า
ไอ้กี้ใจเย็นไอ้กี้โซกี้
Roblox เข้าแล้วนะครับจะตั้งเกิด อ้าว
โอ้ น้องหาไม่เกิดเหรอ
นี่นะครับทุกคน เข้ามาแล้วหน้าตามันก็เป็นแบบนี้เลยเลย ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องระวังตัว โดนดูวิบวับวิบวับวิบ เพลงของหัดปรุง ประชาชนปรปัตตาลีนะ ปารีนา ก็ ขุดแม่งมันเข้านานครับเพราะฉะนั้นเราก็ ขอตัดคลิป ตอนนี้เราก็เข้าได้แล้วนะครับผมจะบอกอะไรก่อนผมแอบเล่นมาผมเพิ่งโหลดแล้วก็แอบเล่นมา ขอโทษด้วยนะที่เห็นตัวผมแบบนี้เพราะผมแอบเล่นมา ดูด่านที่เท่าไหร่ละอายุดาวครับ ผมจะไปเริ่มต้นกันใหม่ด้วยด่านที่หนึ่ง part ที่หนึ่งนะครับ part ที่หนึ่งจะเล่นถึงตอนที่สิบเจอกัน part สองด้วย รู้เปล่าว่าฉันคือใคร เออ สับหัวมัน ผมไม่รู้นะที่มันต้องเอาไอ้ตัวนั้นมันบังหน้าตัว เอาหัวไม่ได้ ตอนหลัง ดูมีมันเปื้อนเลือดสงสัยมันตีผม พูดแหลกจังแหลกจังนะ อ้าว เหี้ยแค่เริ่มเอ้ยขอโทษขอโทษความหยาบ แม่งตอนเริ่มต้นผมก็จะตายแล้วเหรอ แป๊บนึง มันมันต้องใช้มีดเหมือนกันอะถึงจะสู้ได้ ผมต้องใช้ขวานไง ออกไป ออกไป ไปออกไปเลย เรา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  เราเราเรา จะเสียรับ โอ้ เราเราเราอะ หมดแรง
อะไรเกตได้รัวๆเลยอ่ะเกตแบ่งคิวมั่งเกต
สับหัวมัน สับหัวมัน ทุกคนเห็นเก่งไหมครับเนี่ย โอ้แม่งเอาแทบเอาตัวไม่รอด อืม เดี๋ยวผมขอ stop คลิปก่อน